ค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังข้อราชการจากท่านดร.ถวิล อรัญเวศ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ ค่ะ
ครับสวัสดีท่าน ผู้รับชมรับฟัง รายการเช้าข่าวเขตสปนครราชสีมาเขตสี่ วันนิวแอดโคราชโฟ ที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมถวิล อรัญเวศ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่จะได้นำข้อราชการจากกลุ่มบริหารงานบุคคลและกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษามาแจ้งให้ทราบดังนี้ กลุ่มบริหารงานบุคคล เรื่องแรกก็คือเรื่องการ ประกาศสรรหาผู้ดำรงตำแหน่งผอ.เขตนะครับทั้งเขตประถมและมัธยมนะครับ อตอนนี้ทาง คณะกรรมการประธานคณะกรรมการสรรหาก็ได้ประกาศแล้วนะครับ ว่าจะมีการรับสมัคร ให้ผู้ดำรงตำแหน่งผอ.เขตและผอ.เขตนะครับทั้งประถมมัธยมประถมนั้นก็มีว่างอยู่ยี่สิบเก้าตำแหน่งนะครับ มัธยมก็ว่างเก้าตำแหน่ง ซึ่งท่านสามารถที่จะสมัครได้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับคุณสมบัตินะครับ หนึ่งเป็นข้าราชการ ครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดสพทนะครับ สองดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มาแล้วนะครับไม่น้อยกว่าหนึ่งปี นะครับและก็รับเงินเดือนขั้นต่ำคศสี่หรือว่า สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ สามก็ วุฒิปริญญาตรีทางการศึกษาหรือทางอื่นที่กกสรับรองนะครับ ห้าแล้วก็เป็นผู้มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับ ซึ่งยังไม่หมดอายุ และมีคุณสมบัติอื่นๆนะครับสำหรับการรับสมัครนะครับจะรับสมัครในวัน อาทิตย์ที่สิบสอง ถึงวันเสาร์ที่สิบแปดกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับที่ห้อง ประชุมโกวิทวรพิพัฒน์นะครับ อาคารชั้นสามอาคารชั้นสามรัชมังคลาภิเษกนะครับกระทรวงสาธารณสุขกทมนะครับ ทีนี้เอกสารนะครับเอกสารในการรับสมัครก็คือ หนึ่งนะครับใบสมัครความรูปถ่ายซึ่งถ่ายมาแล้วไม่เกินหกเดือนนะครับหน้าตรงไม่สวมหมวกแว่นตาดำนะครับ สองก็คือสำเนาปริญญาบัตรนะครับสำเนาปริญญาบัตรหนึ่งชุดนะครับ สามก็คือ สำเนากกส สิบหกหรือว่ากพเจ็ด หนึ่งชุดโดยให้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับเป็นผู้รับรองให้นะครับทุกหน้านะครับ สี่นะครับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพผู้บริหารการศึกษานะครับซึ่งยังไม่หมดอายุพร้อมสำเนาหนึ่งชุดนะครับ ห้าสำเนาหลักฐานการเปลี่ยนชื่อสกุลนะครับถ้ามีหกนะครับ รายงานประวัติและประสบการณ์การบริหาร นะครับตามตัวชี้วัด จำนวนเจ็ดชุดนะครับตามตัวชี้วัดจำนวนเจ็ดชุด เจ็ดรายงานสรุป นักบริหารที่ประสบผลสำเร็จหรือหรือผลงานนะครับผลงานไม่น้อยกว่าเจ็ดชุด ความยาวไม่เกินสองหน้ากระดาษ เอ สี่ นะครับสิบหก พอยต์ และก็พร้อมเอกสารประกอบนะครับแปด รายงานวิสัยทัศน์และแนวทางการพัฒนาเขตพื้นที่การศึกษานะครับ จำนวนเจ็ดชุดนะครับ ความยาว กระดาษ เอ สี่ นะครับไม่เกินสองหน้านะครับอันนี้ ไม่ต้องมีเนี่ยไม่ต้องแนบเอกสารประกอบนะครับวิสัยทัศน์นี้นะครับ ทีนี้จะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการคัดเลือกในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเว็บไซต์กกส และที่สำนักงานกกสนะครับ สอบข้อเขียนในวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสอบข้อเขียนนะครับ ในการสอบข้อเขียนมันก็จะมีเขาเรียกว่าภาคก สอบข้อเขียนภาคเช้าในตอนเช้าก็จะสอบข้อเขียนปรนัยนะครับร้อยข้อ ความรู้วิชาความรู้ความสามารถการบริหารงานในหน้าที่นะครับ ห้าสิบคะแนนร้อยข้อนะครับ ภาคบ่ายเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็สอบ ข้อเขียนนะครับ ความรู้ความสามารถในการวิเคราะห์กฎหมายและระเบียบ ที่เกี่ยวกับการปฏิบัติงานนะครับและการนำไปใช้นะครับ ร้อยข้อห้าสิบคะแนนนะครับทีนี้ก็จะมีการประกาศผู้ ผ่านเกณฑ์ภาคก และภาคขอนะครับ ภาคขอก็จะเป็นเรื่องของ ประวัติและประสบการณ์นะครับแล้วก็ผลงานนะครับในวันที่เจ็ดสิงหาคมนะครับวันที่เจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับ ที่ เว็บไซต์กกสนะครับ อันนี้ก็วันประกาศ สอบภาคคอก็คือวันที่ วันวันสอบภาคคอคือวัน เสาร์ที่สิบห้าถึงอาทิตย์ที่สิบหกสิงหาคมนะครับ เวลาแปด เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกานะครับ ประกาศผลสอบขั้นสุดท้ายนะครับก็วัน ที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับอันนี้ก็อยากจะเรียนว่าการสอบครั้งนี้นะครับก็ มีการขึ้นบัญชีไว้นะครับ สำหรับผู้ผ่านการคัดเลือกเพิ่งจะภาคแต่ละภาคภาคก ไม่ต่ำกว่า ร้อยละห้าสิบภาคขอไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบแล้วก็รวมภาคกภาคคอก็ไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบและรวมทั้งหมดทุกภาคนะครับแต่ละภาคก็ไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบนะครับก็จะมีการประกาศรายชื่อ ทาง เว็บไซต์นะครับจากคะแนนมากไปหาน้อยสำหรับการบรรจุครั้งแรกก็ตามที่กล่าวไปแล้วก็คือประถมนะครับของเขตประถมก็ยี่สิบเก้าอัตรามัธยมเก้าอัตราซึ่งปีนี้ทาง สำนักงานเขตในจังหวัดนครราชสีมามีตำแหน่งผอ.ที่จะว่างอยู่ทั้งเช่นทั้งเขตสอง เขต เขตหนึ่งนะครับเขตห้าเขตหกเนี่ยครับอันนี้ อันนี้ก็เรียนให้ทราบนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการ พัฒนาเข้มนะครับมีการประเมิน สัมฤทธิผลนะครับของผู้อำนวยการสำนักงานเขตตามองค์ประกอบ สามก็คือ การบริหารจากการสู่ความเป็นเลิศการบริหารที่มีประสิทธิภาพและก็สัมฤทธิผลทางการบริหารจำนวนสิบสี่ตัวชี้วัดนะครับซึ่งจะต้องผ่านเกณฑ์นะครับผ่านเกณฑ์ไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบนะครับผ่านเกณฑ์ไม่น้อยกว่าสิบอันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับในเรื่องที่สองเรื่องของการ ประกาศ ผลการคัดเลือกคัดสรรพนักงานราชการนะครับตามที่ทางสำนักงานเขตได้แต่งตั้งคณะกรรมการเลือกสรรพนักงานราชการในวิชาเอกคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะครับ ในโรงเรียนบ้านทรัพย์ศรีจันทร์ได้โรงเรียนบ้านหนองไม้ทรายนะครับตอนนี้ก็ประกาศผลแล้วประกาศผลแล้วนะครับก็ผู้ที่ได้ในลำดับที่หนึ่งนะครับลำดับที่หนึ่ง ของแต่ละโรงเรียนก็จะมารายงานตัวในวันที่สิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับเวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ พร้อมเอกสารตามที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับต่อไปนะครับเรื่องของกลุ่ม พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ผู้บริหารและข้าราชการครูเข้าอบรมออนไลน์นะครับในกลุ่มสาระ ในกลุ่มสาระต่างๆและ หลักสูตรรวมแล้วเจ็ด เจ็ดวิชานะครับซึ่งท่านสามารถที่จะ เข้าไปสมัครนะครับสมัครแล้วก็อบรมเมื่อท่านผ่านการอบรมตามหลักเกณฑ์ที่ ผู้สร้างหลักสูตรแต่ละสาระเสร็จแล้วท่านก็สามารถจะ รับปริ้นใบเกียรติบัตรได้นะครับตั้งแต่ในกิจกรรมการอบรมตั้งแต่การ ทดสอบก่อนเรียนการศึกษาเนื้อหาการปฏิบัติตามกิจกรรมที่กำหนดไว้นะครับแล้วก็มีการทดสอบหลังเรียนนะครับหลังเรียนนะครับจากนั้นเมื่อท่านผ่านเกณฑ์ตามที่กำหนดก็จะได้รับวุฒิบัตรการอบรมนะครับ สำหรับการแจ้งข่าววันนี้ผมก็ขอไว้เพียงแค่นี้ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและพบกันใหม่ในวันพุธหน้าขอบพระคุณมากครับผม